ดูวัวน่ะ อู้ แดดจักหน่อยอยู่มื้อนี้ไคแน่ ไปเดินดูในป่าก่อน มีอีหยังให้เบิ่งแน่นี่ โอ้ เดี๋ยวเอาประตูนี้ไปใช้งานนี่ ไปหาดูสัตว์ดูอะไรเลยนี่กัน ถ้ามีแดดแนวนี้ก็ เห็ดมันก็สิเริ่มขึ้นนะ แต่ว่าแดดซื่อๆ มันก็บ่ทันได้อุ่นเนาะ มันก็หิมะเพิ่งจะหายไปเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ทีนี้ไอ้นั่นไง บอกว่าวันพฤหัสเดี๋ยวหิมะก็จะมาอีกพะนะ โอ้ ข่อยก็เซ็งเลยนี่ นายมัน มันก็มาอีก มันก็มาเรื่อยๆ หิมะนี่ก็เลย โอ้ ไม้หักตัวนี่ ไปหันกันนะ ย่างอ้อมๆ ไปหันกันนะวะ ย่างอ้อมไปหันกัน อ้อมไปหม่องหันกันเด้อย่างอ้อมป่ากัน มาเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้ลาวเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ เพื่อนบ้านนี่ โอ้ พุ้นน่ะวัวเขา โอ้ พุ้นวัวหลายแท้นี่ พุ้นน่ะ วัว นี่ทางสาธารณะระหว่างที่เรากับที่เขานี่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ที่สาธารณะนี่ทางสาธารณะตรงนี้ ถนนนู้นตรงหย่อมต้นไม้หน้าวัวนู้น ถนนทางหน้าบ้านข่อยพุ้นละ นั่นแหละถนนอยู่ตรงโน้น นี่ทางสาธารณะนี่ ฉันก็สิย่างมา พ่อใหญ่อันนี้เอาก้อนหินโขดหินมาเทเฮ็ดอิหยัง โอ้ ต้นไม้ล้มตินั่นนะ บ้านพ่อใหญ่อันนั้น ของฟาร์มเขานี่ นี่ตรงหน้าฉันไปจนถึงตีนภูเขานั่นพี่น้อง เห็นบ่ ตรงนี้มันก็เป็นไอ้ทางสาธารณะนี่ ระหว่างฉันกับเขานี่ โอ้ มันคือแปนแอดแลนหม่องนี้ มีสัตว์มานอนเด้นี่ หม่องนี้เห็นบ่นี่ สัตว์ก็สิง่าย เดินตามประสาฉันนี่แหละ เอ้ย เห็นบ่ดินทรุดนี่ บ้านฉันนี่ดินทรุด พุ้นน่ะ โอ้ย อันนั้นตัวพี่น้อง ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้แปนเนี่ยนี่บ่แม่นหยังเด้ อันนั้น แมวมันมาหาขุดหลุมแล้วก็มันนอนเกียกนอนกิ้งอยู่ <laughs> แมวข่อยล่ะพี่น้อง เออ อ่ะ เห็นไหม โอ้ อันนี้ดินทรุดเด้อพี่น้องนี่ มองลงไปต่ำๆนี่คือดินทรุดนะ ขยะมันก็ไหลมาแต่ทางพุ้นน่ะ ขยะขวดขยะหยังจากบ้านฉันนั่นน่ะ <laughs> นี่ ฉันก็ย่างเที่ยวอยู่นี่ เออ นี่ฟืนหลายหลายนี่เห็นไหม นี่ ได้เอาฟืนมาย่าง มาแบกเอาฟืนนี่ โอ้ คือสิดีนี่ แบกไปตรงนู้นดีกว่ามั้ง ปานว่ามันอึดได้อยู่ แต่ก็สิแบกหั้นนะ เห็นออนซอนหั้นนะ ก็แบกไปซั่นละ พุ้นนะ โอ้ ผีตายอึดบ่ ฟืน นี่เห็นบ่ ห้างล่าสัตว์ เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ ฉันบ่อนุญาตเด้ เขายังไม่เอามัน เขา ต้นไม้นี่มันแห้ง มันตายแล้วนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็มาย้ายแล้วนี่ เพราะมันเป็นที่ฉันตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเขาก็มาเอาไปแล้วนี่ ดูสิ มันมาล่าสัตว์อยู่นี่ บอกห่านี่ เพราะเมื่อก่อนมัน บ้านฉันมันไม่มีคนอยู่อะเนาะ เขาก็มาล่าสัตว์ แต่ทีนี้ฉันมาอยู่นี่ 3 ปีแล้วยังไม่เอาออกหนีไปไหนเลยนี่ ต้นไม้หักเนาะ แทนที่จะมีเห็ดเกิดเนาะ เห็ดมันน่าจะเกิดตรงนี้นะ บ่มีเห็ดพี่น้องนี่ ขอนไม้อย่างนี้นะ ถ้าเห็ดเกิดแล้วคงสิดี เห็ดมันบ่เกิดอะ ฉันก็พยายามมาเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดินมาดูตามภาษาฉันนี่แหละ เดินเลาะป่า อ้อมมาเรื่อยเลยนะ เดี๋ยวอุ่นขึ้นก็จะมาหักเอานี่แหละฟืน สิมาทุบๆกองๆไว้หั้นนะพี่น้อง เออ นี่นะ อ่ะ กองตรงนี้ก็ได้นี่ กองไม้ไว้ สัตว์ เขาตายแล้วพี่น้อง เขาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ โดนไอ้พวกไอ้หมาป่าทำร้าย ฉันทำพิธีฝังศพเผาให้เขาแล้วเรียบร้อย นี่ฉันเลี้ยงของฉันน่ะนะ แต่พวกนี้มันมากินตับกินไตกินไส้กินพุง มันมากินไส้สัตว์ฉันน่ะนะ ฉันเสียใจมากเลย สัตว์เลี้ยงของฉันจากไป ฉันก็เสียใจนะ เนี่ย เขาก็อยู่เป็นเพื่อนฉัน ตายเยอะนะเด็กน้อย ไอ้สัตว์ป่าเนี่ย สัตว์ป่าเยอะบ้านฉัน ทั้งแรคคูน ทั้งโอพอสซัมอะ โอพอสซัมตั้ง โอ้ย สี่ห้าตัว แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เห็นอยู่สองตัวกลางคืนแล้วทีนี้ พอวันนี้ไม่เห็นแล้วเนี่ย เมื่อคืนไม่เห็นแล้ว เพราะเขาตายไปแล้วตัวหนึ่ง ผัวเมียเขาตายไปแล้ว เมื่อก่อนเยอะ แต่ทีนี้ ตั้งแต่มีหมาป่ามีอะไรเข้ามานี่แหละมันหาย มันถูกทำร้ายไง มันก็เดินไปทั่วเลย อีหยังน้อข้างหน้ามันนอนอีหก ไม่ได้เดินมาตรงนี้ แมวไปไสน้อ แมวแม่ ปกติมันจะมาเดินกับฉันนะ โอ้ นี่ก็ต้นไม้หัก มีแต่ลม ลมหักนี่ มาเฮ็ดฮั้วอีหยังหั่นน้อ เฮ็ดกันงัวกันหยังเขาเจ้าตัว โอ้ นี่ขี้กวางเห็นบ่ นะ ขี้กวางฉันก็ชอบดูจังนะ เห็นไหม ไม่มีใครมาทำ เดี๋ยวยอดเขียงยอดหยังก็เกิดได้พี่น้อง ยอดเขียงยอดอะไร เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น นี่เดี๋ยวก็ต้นหอม ต้นหอมป่ากระเทียมป่านี่แหละ ตรงนี้แหละ เต็มเลยตรงนี้เนี่ยนะ ที่หากินฉัน ผักป่าตรงนี้เต็มเลย ทั้งกระเทียม ทั้งต้นหอม แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งนี่แหละ ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนฝรั่งเต็มเลยเหรอนี่ เนี่ยเห็นบ่ ห้างตรงเขาล่าสัตว์ เห็นไหม เพื่อนบ้านตรงนู้นน่ะนะ แต่บ้านฉันไม่ได้ล่าสัตว์นะ แต่เพื่อนบ้านล่า กวางมันเยอะ บ้านฉันกวางเยอะ เห็นไหม เห็นไหม เครื่องล่าสัตว์ เห็นไหม นั่งตั้งอยู่ตรงนู้นน่ะนะ น่าสงสารฉันเนี่ย โอ้ เห็นไม่ได้หรอก สงสารเวทนา กวางมันชอบมาบ้านฉันด้วยนะ เยอะนี่ เดี๋ยวมันจะนอนตรงนี้ เขาถึงได้ซุ่มยิงกวางตรงนี้ไง เพราะเขารู้ว่ากวางมันอยู่ตรงนี้ กวางมันมานอนบ้านฉัน นอนบ้านคนเห็นไหม หลังใหญ่ๆ นู้นอยู่ในป่า เห็นไหม ว่าบ้านฉันในป่าแล้วนู่นตรงนั้นน่ะนะ บ้านเจ้าของฟาร์มน่ะนะ หลังใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย